ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเตี้ยน้อยคูโบต้าซิ่ง chanel นะครับ วันนี้ก็มาเก็บงานให้แมคโครนะครับเนาะ มาเก็บงานซอยแมคโคร เฮ็ดเป็นงานชั่วโมง แมคโครเพิ่นเฮ็ดชั่วโมงไว้เท่าใด หรือเหมาเท่าใดก็บ่ฮู้นำเพิ่น ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่กับ M6240 กับโกเบโก้ ซูเปอร์ XM 140 ปีกายก็เคยร่วมงานกันอยู่งานหนึ่ง เจ้าของนาว่ากันแท้นาบ่เคยขาด ก็เลยสิปรับให้มันต่ำลงกว่าเก่า M62 ก็ดันไฮสองนะครับเนาะ ไฮหนึ่งนี่กินน้ำมันหลาย ไฮสองใครแน่ วันนี้ได้พลขับใบปอ มิวสิกซาวด์ มาขับให้เนาะ สอบักเขือคืน M62 เฮาก็เข้าบ่ทันฮอด 1,000 ชั่วโมงหรอกครับ 800 กว่า 800 กว่าชั่วโมง เอาปี 2 งานก็บ่ทันมีเนาะพี่น้อง ผู้ใดมีงานก็โทรมาโลด เดี๋ยวไปจัดให้ งานรถไถ งานแมคโคร ติดต่อมาได้ครับ งานนี้แมคโครเพิ่นรับจบอยู่เท่าไหร่บุนี่ 5,000 บ่ เพิ่นจ้างรถไถมาซอย 1,000 น่าจะบ่เกิน 2 ชั่วโมงเนาะ เต็มที่ให้ 2 ชั่วโมง เดิมๆ ครับ บ่ต้องเปลี่ยนโบเปลี่ยนเบหยังดอกครับ เอาเดิมๆ นี่ละ โรงงานเขาเฮ็ดมาดีแล้วล่ะ ทุนเฮามันหน่อย บ่ต้องไปใส่โบคือเขาครับ แต่ว่ามันก็เป็นดินที่ดันง่ายไหลง่ายเนาะครับเนาะ มันเป็นดินเหนียว แห้งๆ ดินผงๆ อุ้มเต็มๆ ใบได้อยู่ ไงกุ๊บระบาดเนี่ย เฮ็ดหยังน้อเสียตาเอ้ย จังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเลยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้นะครับ คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่ ขอบคุณหลายๆที่สละเวลารับชม ขอบคุณหลายๆที่กดไลค์ กดถูกใจให้ ขอบคุณครับ